ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
ส่วนสูงของคุณอยู่ในช่วงยังไงครับ
สูงสูงกว่าพี่อะค่ะ
สูงกว่าพี่ครับ
เออ เออขอโทษผู้หญิงคนไหนเตี้ยกว่าพี่คือหมากระเป๋าแล้วครับ
เคยผ่านการประกวดร้องเพลงไหมครับ
นานมากเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
คุณแต่งงานหรือยังคะ
ห่างไกลมากเลยค่ะ
ห่างมากครับ
มัดมี่มัดมี่แต่งแล้ว
พี่ตาครับ
หนูชอบไปดำน้ำหรือเปล่าคะ
ชอบมากค่ะ
คุณเคยมีซิงเกิลที่ดังมากๆเพลงหนึ่งใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วดังทุกเพลงนะ
ดังทุกเพลงครับ
แสดงว่าออกมาเยอะ
เดี๋ยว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 ไม่ติดสร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไม่ติดสาลายนิดนึง
คืออะไรอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
เราเคยร่วมงานกันไหมครับ
เคยเคยไปบิ๊ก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 เมาเมลเทนค่ะ
ผมว่าคุณไม่ใช่ลิเดียแล้วผมเริ่มสงสัยว่าคุณจะเป็นอีกคนหนึ่ง เพลงฮิตเพลงแรกของคุณเนี่ยพี่ดี้เป็นคนเขียนเนื้อใช่ไหมครับ
พี่ดี้ชนานาน่ะ
ไม่ใช่
นิติพงษ์
นิติพงษ์
พี่ดีพี่ดีนี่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 ติติติพงพง
ใช่ใช่ใช่
พี่จะตีด่าทำไมวะ
จริงๆชอบชอบเพลงเขามากนะคะ
เคยเล่นละครเทวีเอ๊ะเวทีไหมคะ เล่นไหม
อ่าเคย
เคยเคยไหม
อ่ะหนูคะพี่บอกหนูอย่างหนึ่งนะคะไอ้คอควายเนี่ยหนูอย่าไปติดอ่างมากเคาะเคาะนี่ไม่อาจจะอาจจะออกเป็นคำอื่นได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดคอมันติดคอไม่ดีครับผม
คุณไล่สเกลโดเรมีฟาโซให้ฟังหน่อยสิคะ
โดเรมีฟาโซลาทีโด ทีลาโซฟามีเรโด
อ๋อ ใช้ได้เลยคีย์เยี่ยมมาก คุณมีวิธีการฝึกเสียงยังไงบ้างคะ
วอร์มเสียงแล้วเนี่ยสามารถแรปได้ด้วยนะคะ
แรปได้ด้วย
เฮ้ยเตรียมมาเตรียมมา
เอาจังหวะมา โย
มาแรปใน The Mask Singer บอกเลยว่าฟินว่ามีเรื่องเดียวจะบอกมีผู้ชมที่น่ารักยิ่งจนพิธีกรยืนนิ่งบอกเลยว่าโคตรจะหล่อมีท้องทะเลมีปากการังจะร้องเพลงให้ฟังบอกเลยว่าโคตรจะมันซีซั่นนี้เวทีจะร้อนไปไฟบอกเลยทุกครั้งที่จับไมค์รู้เลยว่าชุดไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
จะหัวเราะใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไร อะไรครับกรรมการครับ
นี่คุณแรปหรือคุณรีบฮะเนี่ย
มีจังหวะของตัวเองอะค่ะ
มีจังหวะอยู่ในใจ
เคยเคยออกผลงานอัลบั้มมาไหมครับ
เคยมีแต่อาราบูอะค่ะ
ส่วนใหญ่คุณร้องเพลงคีย์อะไรครับ
คีย์การ์ด
ถ้าเราขอยืมเงินเพื่อน แล้วเพื่อนไม่ให้ อย่างนี้เขาเรียกว่าคีย์อะไรคะ
ขี้ขโมยต้องไปขโมยมาไงถึงจะได้ตังค์
ผิด คีย์เหนียว
ขี้เหนียว
อุ๊ยแรง
ใจ
เวลาคุณพิมพ์คีย์บอร์ดคุณใช้คีย์อะไรคะ
ยอมไหม
ยอม
ยอม
คีย์บอร์ดไง
พูดไม่ออกเลย
หมดเวลา อีกหนึ่งท่านครับหน้ากากซามูไร สองนาที จับเวลาครับ
ที่หนูชอบญี่ปุ่น ถ้าเกิดหนูเป็นคนญี่ปุ่น หนูอยากจะชื่อญี่ปุ่นว่าอะไร
ทาเคชิครับ
ทาเคชิ
พี่หอยครับ
ชื่อของคุณมันดูเล็กๆใช่ไหมครับ
อะไร
อะตอมอะตอม
ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กครับ
ถ้าอย่างนั้นชื่อของคุณน่ะคือสลัวสลัวใช่ไหมคะ
ดิมดิมไฟไงดิมไฟ
ดิมไฟอ่าดิมไฟสลัวสลัว
สลัวสลัว
โอ้ยนี่ไม่ทานนะนี่โอ้ตายแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
เราเคยเล่นเกมด้วยกันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับทั้งออนไลน์และไม่ออนไลน์ครับผม
เมื่อสองวันที่แล้วเรานั่งชิดสนิทสนมกันเลยใช่ไหมคะ
อ้าว เอ
เออ
คนมีแฟนหรือยังคะ
เอ้ย
ไม่บอก
อันแน่ต้องมีแน่ๆเลย
เป็นนักร้องแนวร็อกป่ะครับ
ร้องได้หลายแนวครับผมอ่าไหนๆคุยกับคุณหนึ่งแล้วผมมีคำถามให้คุณหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
คุณเจอลูกชายคุณหรือยังน้องสองแกเล็กซี่ครับ
ไม่ใช่
เขาฝากซื้อวัสลีนมาให้คุณนะครับ
อ๋อเหรอ
เราเคยทำรายการด้วยกันไหมคะ
ไม่เคยครับแต่ผมรู้ว่าบ้านคุณอยู่ไหนครับคุณไอ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ ไอ้
รู้ว่าบ้านอยู่ไหนด้วย
นี่รู้สึกกลัวมากอะถ้ารู้ว่าบ้านอยู่ไหนบ้านตอบสิว่าบ้านอยู่ไหน
เออ พูดช้าๆพี่จะจด
อยากจะบอกว่า รู้จักคุณไอซ์มานานแล้วนะครับ แล้วก็รู้ด้วยว่า แฟนเก่า
เอาพอแล้ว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 ไม่ต้องพูดอะไรละ
ลึกลึก
ไม่อยากรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพูดลึก
เดี๋ยวลึกเดี๋ยวลึกไป
คุณไม่เคยร่วมงานกับดิฉันใช่ไหมคะ
ไม่เคยครับผมแต่อยากร่วมงานมากเลยครับ
ไม่เคยครับแต่อยากครับ
อยากจะบอกพี่ด้วย
ครับ
ว่าถึงผมจะไม่ใช่ไม่ใช่สายเปย์แต่ผมก็ไม่เทพี่นะครับผมคุณตาครับ
มีหยอดมีหยอด หมดเวลา